อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกับยี่สิบนาที นะครับ ก็ วันนี้เห็นดอกร้านข้างในมันบานสวยเยอะดี นะครับ นี่นี่ แดง แดงสุขใจ เห็นแกสวยไหมต้นนี้อยู่ในกระถางหนึ่งปี๊บนะครับนี่ กำลังมาเลยกำลังมาเลยจากต้นโทรมๆเนี่ยจากต้นโทรมๆตอนนั้นน่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย จากเป็นรอยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะหายดีเรียบร้อยแล้วนะไม้สวยตอนนี้สวยละกลายเป็นสวยแล้วครับเนี่ย นะครับแดงสุขใจนะครับแดงสุขใจ เนี่ยดอกกำลังจะมาเลยอยู่ในกระถางหนึ่งปี๊บนะต้นใหญ่อ้วนสวยดอกมาดี ทุกอย่างมาโอเค นะครับโอเคแล้วนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยงามอล่ำตาเนี่ย นะครับต้นแดงสุขใจนะครับอืม ก็ใครสนใจต้นนี้ก็บางโตขอแค่เจ็ดร้อยอุ้ยนี่เมื่อเช้ามาจับจับกระแทกหน่อยเดียวเองเป็นรอยเลย นะครับนี่ ใครสนใจต้นนี้ขอแค่เจ็ดร้อยบางโตขอแค่เจ็ดร้อยนะครับนี่ขอแค่นี้เลยนะครับไปขึ้น ขึ้นปี๊บอย่างเงี้ยสวยเลยนะครับรากในดินนี่เยอะเยอะมากเลยนะครับนี่ขอแค่เจ็ดร้อย ขอค่าส่งให้บางโตสักหกสิบก็พอ นะครับค่าส่งมัน มันเกินหกสิบอะเอาพูดง่ายๆนะอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยใครสนใจแดงสุขใจต้นนี้ดูดิ นี่ถ้ารออีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะครับมาทุกกิ่งเลยนะครับถ้าถ้าฝนไม่ไม่ตกนะถ้าอากาศอย่างเงี้ยสักอีกอาทิตย์หนึ่งนะประมาณวันวันพุธหรือพฤหัสหน้านี่เต็มเต็มหัวแน่นอนนะครับใครสนใจแดงสุขใจต้นนี้ก็ขอเจ็ดร้อยครับขอเจ็ดร้อย นะครับขอเจ็ดร้อยพอ นะครับขอค่าส่งก็หกสิบบาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาอ่ะเดี๋ยวบางโตจะเอาไม้มาขายเหมานะเพราะว่า พรุ่งนี้พรุ่งนี้หรือมะรืนเนี้ยบางโตต้องไปเอาโป๊ยเซียนแล้วเขาเขาโทรมาตามแล้วว่าโป๊ยเซียนได้แล้วเพราะว่าบางโตจะสั่งโป๊ยเซียนไว้เป็นรอบๆไปนะครับก็ต้องไปเอาโป๊ยเซียนก็ต้องวางตังต้องวางตังรอบใหม่นะครับก็บางโตก็จะหาตังแหละนะครับพูดง่ายๆนะครับก็จะขอขายเหมาเป็นชุดนะ นี่ชุดที่หนึ่งนะนี่ต้นใหญ่ๆเลยนะกระถางไม้ใหญ่นะกระถางอันนี้ก็คือกระถางปี๊บไปแหละ ครับนี่มีต้น มีกี่สีนี่มีสามสีหรือสี่สีเนี่ย อันนี้เป็นเป็นอ่าอะไรนะ อันนี้เป็นอ่าเหลือง ทรัพย์เจริญนะครับนี่อันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยก็ไม่รู้แหละเนี่ยแล้วก็เป็นเนี่ย แสงจันทร์นะครับเนี่ย นะครับมีสามสีมีสี่สีแหละนะครับนี่ขวดใหญ่มากขวดใหญ่มากอันนี้เป็นรอยห่านมันมาไซส์นะครับห่านมาไซส์ก็ดีเหมือนกันนะมีห่านหญ้าไม่ขึ้นกระถางดีห่านไซส์หญ้าหมดเลยนะครับนี่นะครับนี่ นะครับเป็นแดงสุขใจนะต้นที่หนึ่งนะต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งชุดที่หนึ่งนะอันนี้แล้วก็มาอันนี้ นี่อันนี้อีกอันนี้ยังฉายนี่นี่ อันนี้ก็เป็นแดงเอ้ยเป็นเหลือง เหลืองแสงจันทร์นะครับหรือคาราเมลแหละแล้วก็มี มีชมพูบานเย็นตัวนี้ที่ดอกเป็นกำมะหยี่นะครับอันนี้ก็เป็นสองสีเนาะอันนี้ก็ชุดที่หนึ่งเหมือนกันนี่โขดใหญ่ๆเลยโขดใหญ่ๆเลย นะครับนี่ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้อีกอันนี้เพิ่งเสียบได้เลยนี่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 ม่วงลูกไม้ตัวนี้ นี่ม่วงลูกไม้ตัวนี้สวยมากนะครับม่วงลูกไม้ตัวนี้สวยมากแล้วก็มีเนี่ย ชมพูบานเย็นที่ดอกเป็นกำมะหยี่เนี่ยแล้วก็มี ชมพูทรัพย์เจริญและอันนี้ก็บางโตเพิ่งเสียบติดนะครับบางโตเพิ่งเสียบติดนี่ก็ชุดที่หนึ่งเหมือนกัน เนี่ยสามต้นเนี้ย โอ้กระถางไม้ใหญ่ ก็ไม้ปี๊บดีๆนี่แหละแต่ว่าจะเล็กกว่าปี๊บหน่อยนึงเนี่ยกระถางเนี่ย สามต้นนี้ เอาแถมอันอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเนี่ยนี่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  อะไรนะไอ ใบด่างสยามลอร่าเนี่ยใบด่างสยามลอร่าตัวนี้นี่ นี่ อยู่ในชุดที่หนึ่งเหมือนกันนะอยู่ในชุดที่หนึ่งเนี่ย นี่อยู่ในชุดที่หนึ่งเหมือนกันเนี่ย ใหญ่ๆเลยขอพันเดียว ขอพันเดียวนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยสยามลอร่าด้วยนะครับเนี่ย ใบด่างสยามลอร่าเนี่ยดอกมันสวยใบด่างสยามลอร่าดอกสวยมากเลยเนี่ย ขอพันเดียวนะครับขอพันเดียวเลย นะครับก็ ส่งให้ฟรีด้วยอ่ะส่งให้ฟรีด้วยนะครับนี่สวยๆเลยใช้ได้ด้วยใช้ได้นะครับเนี่ย อ่ามาอันที่สองมั่งอันที่สองเนี่ย อันนี้ใหญ่จริงอันนี้กระถางสิบหกอันนี้กระถางสิบหก อันนี้กระถางครึ่งปี๊บอันนี้กระถางครึ่งปี๊บขวดใหญ่ๆเลย นี่ ชุดที่สองนะครับชุดที่สอง ที่สองเนี่ยมีขาวมีเหลือง อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นชมพูทรัพย์เจริญอย่างเดียวเนี่ยพอโดนฝนละไม้มันจะแทงอย่างเงี้ยนี่ชุดที่สองเป็นชมพูทรัพย์เจริญอย่างเดียว สวยอันที่สามนี่เป็นดอกตัวใหม่นี่ กลวยดอกยาวขนาดนี้เนี่ย ดอกยังไม่ยอมแทงบานเลย นี่นะครับเนี่ย ชุดที่สองนะครับ อันนี้ต้องเลี้ยงให้กิ่งมันหนาๆกว่านี้นะครับเนี่ยให้ใบมันเยอะๆเนี่ยดอกมันใหญ่ ต้องเอาใบอ่ะใบใบมันมาลองนะครับไม่งั้นไม่งั้น งั้นดอกมันจะตกอย่างเงี้ยเนี่ยดอกมันใหญ่จริงนะครับแล้วพยายามอย่าปล่อยนี่บางตัวปล่อยปล่อยให้ดอกมันออกอย่างเงี้ยแหละ นะครับเนี่ย ชุดที่สองเนี่ย เอาอะไรแถมอีกอ่ะ เดี๋ยวเอาของแถมเอาของแถม เอาของแถม เอาอันนี้แถมไม้เดี๋ยวบางโตไปดูตรงนี้อันนี้นี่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 ชมพูดาวกระจายเนี่ย นี่ชมพูดาวกระจายเนี่ยอยู่ในชุดนี้ อ่ะนี่อ่ะนี่ชมพูดาวกระจายไม้เก่าๆที่ตอนนั้นหากันจังเลยบางโตขายต้นใหญ่มีต้นเล็กขายหมดอันนี้ต้นหนึ่งอ่ะใครจะเอาเนี่ยสามสามสี่ต้นนี้ขอพันเดียว ขอพันเดียวส่งฟรีนะใครจะเอารับเลย นะครับนี่นี่อีก เอามาชุดนี้ชุดที่สามเนี่ยชมพูตัวนี้เหลืองตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ใหญ่จริงแฮะ นี่ชุดที่สาม ที่สามเนี่ย ที่สาม อันนี้จะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ย นะครับในชุดที่สามชุดที่สามนี่เป็นนี่ ตัวม่วงตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ครับนี่ม่วงตัวนี้ อันนี้เป็นสีเดียวนะอ่าอันนี้เป็นนี่นี่ตัวตัวนี้คือโทนม่วงต้นนี้เป็นโทนม่วงนะชุดที่สามอันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นสีเดียวอันนี้สีเดียวตัวนี้ สวยไหมม่วงตัวนี้ม่วงบานม่วงม่วงชมพูอมม่วงเนี่ยชุดที่สามเนี่ย ที่สาม สวยใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับนี่ใช้ได้เลย สามต้นนี้ขอพันเดียวเดี๋ยวแถมอันนี้ให้นี่ นี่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  แถมนี่ปึ๊บอ่าอันนี้แถมนะอุ้ย ล้มเลย <laughs> นี่แถมนี่ แถมเป็นอันเนี้ยอะไรนะเนี่ยชมพูห่อซับกับขาวนี่เป็นไม้แฟนซีนะสี่กิ่ง นะครับนี่สามต้นนี้แถมต้นนึงเนี่ยขอพันเดียว ขอพันเดียวขออ่าค่าส่งไม่มีส่งฟรี นะครับแล้วก็อันนี้อีก อีกอีกช็อตนึงนี่อีกช็อตนึงแต่ต้นเนี้ยมันใหญ่มากใหญ่มากในกระถางปี๊บนะแต่มันเป็นรอยตรงนี้นิดนึงเป็นรอยนิดนึงอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงนี้หน่อยนึงเนี่ย เอ๊ะมองโตมองไม่เห็นเห็นไหมเห็นไหมนี่เป็นรอยนี้หน่อยนึงนะ เป็นเหลืองตัวนี้สวยอันนี้สี่สี อันนี้ก็สามสีอันนี้สีขาวล้วน นี่ อ่ะแถมอีกแล้วแถมอีกแล้วเอาอะไรแถมดี อันนี้ต้นใหญ่ดีนี่แถมต้นนี้นี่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  ยกมาละยกมาละปึ๊บอ่านี่ นี่แถมต้นนี้นี่แถมเหลือง อ๋ออันนี้แสงทอง แถมแสงทองนะอันนี้แถมแสงทองเนี่ยแถมแสงทองต้นหนึ่ง นะครับสามต้น สามต้นชุดที่สี่ ชุดที่สี่ เขียน ชุดที่สี่ ชุดที่สี่ ตัวมองมองมองที่โทรศัพท์ไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าแสงมันสะท้อนลงนะครับก็ถ่ายตรงมั่งไม่ตรงมั่งก็ขออภัยนะครับเนี่ย เนี่ย ก็ชุดละพันส่งฟรีนะครับก็สนใจทักทายมาก็เนี่ย สั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เนี่ยเนี่ยไลน์แอดข้างล่างนี้ไลน์แอด Little Garden นะครับ ไลน์แอด Little Garden นะครับไลน์แอด Little Garden สั่งได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะครับเป็นไลน์แอดนะครับเป็น ไลน์ Official ก็จะมีแอดมินคอยตอบแอดมินคอยดูแลอยู่นะครับคอยจัดส่งให้มันจะไม่ไม่ตกรอบนะครับแล้วก็ ฝากกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe นะครับใน YouTube ใน ไลน์ ใน Face นะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็น นะครับแล้วก็มันจะได้คลิปที่บางโตลงเสร็จมันจะไปขึ้นที่ลูกค้าก่อนลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่ง หาให้วุ่นวายนะครับไปถึงมันจะเด้งขึ้นเลยมันจะแจ้งเตือนที่ท่านลูกค้าเลย นะครับเนี่ยก็มีสี่ชุดสี่ชุดเนี้ยใครสนใจทักทายอ้าวมามีอันนี้อีกนี่กระถางปี๊บใหญ่ๆนี่ โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับอันนี้มีมีเป็นชมพูห่อซับเนี่ย ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากนะครับเป็นชมพูห่อซับแล้วก็มีสีขาว อันหนึ่งนะครับโคตรใหญ่มากเนี่ย ก็ขายเท่ากับแดงสุขใจละขายเจ็ดร้อยนะครับขอค่าอ่า ขอค่าส่งก็แค่หกสิบบาทนะครับเนี่ยขายเท่ากันขายเท่ากันนะครับแล้วก็มี นี่ขาวตัวนี้ขาวน้ำหวาน เป็นอุ้ยเป็นไม้ตกกระถางนะนี่เป็นไม้ตกกระถางอย่างนี้นะครับเป็นไม้ตกกระถางใครจะเอาก็ทักมาเอาไปทั้งกระถางแหละนะครับส่งให้เลยขอห้าร้อยส่งทั้งกระถางอย่างนั้นนะ แล้วก็มีไอ้สองต้นนี้นี่ใครจะเอาไปทำต่อนี่ส้มเหลืองไต้หวัน ใครจะเอาส้มเหลืองไต้หวันนี่สวยมากเลยสวยมากเลยส้มเหลืองไต้หวันแล้วก็นี่นี่ลูกไม้ตัวนี้ นี่ บางโตทำตอลีลาไว้นะเอาไปทำต่อเองนะนี่ เอาไปทำต่อเองนะ นี่สองต้นนี้อันอันนี้ก็เป็นแบบไม้ตอลีลาเนี่ยเป็นรูอย่างนี้นะครับนี่ นะครับสองต้นนี้เป็นสีที่ไม่มีแล้วอะหาหาไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ส้มเหลืองไต้หวันกับนี่นี่ม่วงตัวนี้ม่วงตัวนี้ชมพูอมม่วงตัวนี้นะครับเป็นตอลีลานะเอาไปทำเอง เอาไปทำกันต่อเองเดี๋ยวบางโตจะถอนส่งสองต้นนี้ขอพันเดียว นะครับสองต้นนี้ขอพันหนึ่งส่งฟรีนะครับส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีนะครับ ถ้าจากถ้า เอาไปก็ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่อะลากเลิกมันไม่ได้แล้วถอนดีกว่าถอนส่งดีกว่านะครับเนี่ยก็ส่งฟรีส่งฟรีนะครับเนี่ยสองต้นนี้ขอพันเดียวนะครับส่งฟรีเลยส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีใครจะเอาก็ทักทายมาแล้วก็มี ตอลีลานะครับตัวทำไว้ก็เอาไว้ดูเล่นๆเนาะแต่ใครสนใจอะไรอันนี้เป็นเนี่ยอันนี้เป็นสีของตอนะเดี๋ยวรอก่อน อันนี้เป็น เนี่ย เจ็ดสีเจ็ดสอง <laughs> มาแล้วนะครับก็เนี่ยครับก็ไม่เครื่องปลูกไม่มีอะไรนะครับก็ใส่ปุ๋ยและไก่เนี่ย แกบขี้ไก่ เลี้ยงแค่นี้แหละนะครับไม่มีอะไรก็เลี้ยงรดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างนะครับน้องชายว่างก็มารดให้ไม่ว่างก็ไม่มารดนะครับไม่ไม่ว่างก็งานเยอะก็ไม่ต้องรดนะครับเนี่ย ใช้ไร แล้วก็อันนี้สีหนึ่งตออย่างนี้ นี่ นะครับทำตอลีลาก็เนี่ยทำทำเก็บไว้นะครับสวยๆ นะครับนี่เป็นด่าง ใครเลี้ยงและเขียวใช่ไหมบางตัวเลี้ยงและด่างนะครับเนี่ยก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่ครับมันก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ใครสนใจเนี่ย ทักมาเนี่ย ทักมานะครับใครสนใจเป็นด่างเลยนะเป็นด่างอย่างนี้นะไม่ใช่เขียวปิดๆนะนี่เป็นด่างอย่างนี้เลยนะเป็นกอใหญ่ๆเลยนะใครสนใจต้นนี้ก็ขอ สองพันห้าร้อย เนี่ย นะครับต้นนี้ขอ สองพันห้าร้อย ต้นนี้ขอ สองพัน นะครับค่าส่งต่างหากนะอันนี้ขอค่าส่งสองร้อยอันนี้ขอค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับอืมมันใหญ่มันใหญ่มันใหญ่มาก ก็ต้องไปใส่กระถางสองปี๊บแล้วอะนะครับอันนี้มันเต็มแล้วบางโตไม่มีที่ไว้กระถางสองปี๊บมันเต็ม นะครับอ๋อเดี๋ยวบางโตว่าจะขายอันนี้ออกนะครับบางโตจะใช้กระถางสองปี๊บเพราะไม้มันมันมีไม้ใหญ่อะบางโตสั่งไม้ใหญ่มาต้องเอามาใส่กระถางสองปี๊บเพราะนั้นไอ้ไม้เล็กที่รอใหญ่ไม่เอานี่ นี่อ่า เหลืองซับเจริญเบอร์หนึ่งสวยๆเลยกับต้นนี้ ชมพูซับเจริญเนี่ย เนี่ย บางโตขายสองต้นนี้พันเดียวอยู่ในกระถางสองปี๊บนะเนี่ย ใครจะเอาเนี่ยสองต้นนี้เนี่ย เนี่ยขายพันเดียวนะครับขายพันเดียว นะครับใครจะเอาเป็นตีเป็นชุดที่ห้าแล้วกันอุ้ย นะครับชุดที่ห้าขอขออภัยนะครับก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ชุดที่ห้าเนี่ย สองต้นนี้ สองต้นนี้พันเดียวนะครับเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวแถมเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ามันน้อยไปเปล่านะครับเดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถม เดี๋ยวแถมอะไรดีล่ะ แถมอาราต้นนี้ให้ต้นหนึ่งแล้วกันนี่โอ้ขวดใหญ่นะเนี่ยมันอยู่ในดินบางโตไม่ได้ถอนขึ้นมาเนี่ย เอานี่แถมอาราต้นนี้ให้ต้นหนึ่งเนี่ย เนี่ย ขวดใหญ่นะเนี่ยเนี่ยขวดใหญ่นะนี่อยู่ในดินนะครับเนี่ย เนี่ยสองต้นนี้ขอพันเดียวส่งฟรีแถมอาราต้นนี้ให้ต้นหนึ่งใครจะเอาชุดที่ห้านี่ขึ้นละนะครับ ทำรากใหม่ทำอะไรใหม่ขึ้นมาละ ครับเนี่ย นี่ตะกี้มาดู สีขาวเรียบร้อยเน่าไปแล้วนะครับเนี่ยอันนี้ก็สวยอ่ะแล้วก็มีอันนี้อีก อ่ะชุดที่หกอันที่ชุดที่หกเนี่ย สามต้นนี้ขอพันห้าไม่ต้องคิดมากเลยนะครับเป็นแดงดำอยู่ในกระถางสองปี๊บนะ นี่นี่ชุดที่หกนะครับนี่ นี่ชุดที่หกนะ นี่ชุดที่หกสามต้นนี้โอ้มันใหญ่แล้วนะ นี่ ขอพันห้าไป จะส่งให้ฟรีเลยเนี่ยขอพันห้าจะส่งให้ฟรี นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็อันนี้ก็ อันนี้ขอพันหนึ่งจะส่งให้ฟรี นี่ นะครับอันนี้ขอพันห้านะครับอันนี้ขอพันห้าขอค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้มันใหญ่ นะครับต้องจะว่าว่าจะย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้วนะครับเพราะว่ามันใหญ่มันได้ที่แล้วมันใหญ่เต็มที่ว่าจะย้ายไปอยู่ข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไม้ลงมาทำที่นี่นะครับเอามาเสียบเอามาอะไรเนี่ยยังไม่อยากจะปนก็คือเดี๋ยวจะพยายามทยอยย้ายไม้ที่เสียบเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยไปทำข้างนอกไปขายข้างนอกนะครับตรงนี้จะเริ่มแล้วครับเริ่มเริ่มสั่งไม้เข้ามาเพื่อจะเสียบเพื่อจะอะไรเพื่อว่าตรงนี้จะเป็นที่ เป็นที่ทำไม้ที่ตัดแต่งไม้ที่ต่อกิ่งต่อยอดต่ออะไรจากในนี้นะครับแล้วก็สวยแล้วก็ไปขายหน้าร้านเพราะว่าไม่งั้นนะมันปนกันไปหมดเลยนะครับ ลูกค้ามาก็งงทำอะไรกันบ้างวะนี่ตรงนี้นะครับไม้สวยไม้ไม่สวยอยู่รวมกันหมดเพราะฉะนั้นก็คือไม้ไม้ที่จะต้องทำไม้ที่อะไรจะเอาเข้าข้างในเข้ามาร้านร้านข้างในแล้วก็ตรงนู้นเป็นที่ขายโดยเฉพาะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็จะได้ไม่ต้องมานั่งวุ่นวายไม่ต้องมานั่งแบบว่า อันไหนก็ไม่รู้อันไหนจะขายอันไหนก็หรือว่าไม้มีตำหนิอะไรมันปนกันอยู่ข้างนอกหมดเลยอ่ะเดี๋ยวบางโตจะเปลี่ยนคือบางทีบางโตก็แบบหงุดหงิดนะคือแบบถอนขึ้นมาเอ้าไอ้ต้นนี้มันต้นตำหนินี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนก็มันก็ปนกันหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปไม้ตำหนิไม้ที่ต้องทำไม้ที่มาเสียบกิ่งใหม่ไม้ที่มาต่อกิ่งใหม่ไม้ที่อัพกระถางใหม่ไม้ที่ทำรากจะมาอยู่ข้างในหมดเลยนะครับข้างนอกก็จะเป็นไม้ที่พร้อมขายแล้วขึ้นฟอร์มแล้วนะครับส่วนไม้ที่แบบแต่งรากมาลงดินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มาอยู่ข้างในหมดเลยนะครับนี่ ก็มีอันนี้เนี่ยเห็นปะเสียบกิ่งเรียบร้อยนี่ดอกมันยังไม่มาเนี่ยก็เอาไว้ข้างในเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพอพร้อมขายแล้วค่อยเอาออกไปนะครับ แล้วก็มีอันนี้ที่บางโตถอนวันนั้นนะอาราบิคัมต้นละห้าร้อยอ่ะนะครับก็ ลูกค้าบอกว่าบางโตอยากได้แหละแต่ ลดอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีอยู่แค่แค่นี้แหละมีไม่กี่ต้นเนี่ย เนี่ยมีไม่กี่ต้นเนี่ย เนี่ยใครจะเอานะเป็นเหมาเหมาไปเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวบังโตให้ดูอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยใครจะเอาเนี่ยบังโตจับเป็นชุดเลยนะสวยด้วยนี่นี่ นี่อ่ะนี่ นี่ชุดนี้มีห้าหกแล้วก็สิบเจ็ดนี่ นี่ นี่พันหนึ่ง สามต้นพันเนี่ย สามต้นพันโอ้โหมันใหญ่จริงอ่ะมันใหญ่จริงอ่ะเนี่ย ถอดมาจากกระถางครึ่งปี๊บอ่ะเนี่ยนี่ดูดิทรงสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับบังโตยังไม่ได้ลงปลูกเลย นี่ นี่ดูดิโคตรนี่ดูความสวยนี่ นี่ นี่ตอนนั้นบังโตขายต้นละห้าร้อยใช่ไหมอันนี้ไม่ขายละ ขายปล่อยๆไปให้หมดนะครับเพราะว่าต้องใส่กระถางสูงต้องอะไรเพราะว่าอาหารมันไซส์ ไซส์โขดหญ้าเยอะต้นเอียงหมดนี่อันนี้นี่ก็ขายพันหนึ่ง อันไหนอีกนี่นี่นี่เอาอันนี้เนี่ยอันนี้ก็ใหญ่ๆสวยๆนี่สิบสี่นี่ สิบสี่ แปดเนี่ยบังโตหยิบต้นไหนก็ต้นนั้นเลยนะสิบห้านี่ดูดิ นี่พันหนึ่ง นี่พันหนึ่งแคปหน้าจอมาเลยแคปหน้าจอมาเลยเนี่ยนี่พันหนึ่งนะครับสิบสี่แปดสิบห้าเนี่ยพันหนึ่ง ส่งฟรีด้วยนะบังโตส่งให้เลยเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เนี่ย นี่ห้าหกแล้วก็สิบเจ็ดนะครับเนี่ยพันหนึ่ง มาเนี่ยมันมันจะได้แคปหน้าจอง่ายๆนี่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  ใหญ่ๆเลยห้าหกสิบเจ็ดนี่พันหนึ่งชุดนี้นะครับแล้วก็ หนึ่งเก้ากับสิบเนี่ย ไว้อย่างนี้ไว้อย่างนี้สวยพันหนึ่ง โอ้สวยๆนี่พันหนึ่งขออ่าส่งฟรีนี่ สิบสี่แปดสิบห้านี่พันหนึ่งส่งฟรี แล้วก็อันนี้ นี่แล้วใครจะเอาเนี่ย อ่า Angel Hybrid อะไรนะอะไรนะ อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันเป็นดอกหอมเนี่ยสีชมพูเนี่ย บางบางโตแกะมาจากต้นแม่มันอ่ะเนี่ย เลี้ยงเนี่ยห่านมันไซส์มันเดินขึ้นมาเนี่ยบางทีบางโตปล่อยบางโตก็ไม่คิดมันจะเข้ามามันเดินมาไซส์นี่ล้มหมดเลย นะครับเนี่ย อะไรอ่ะอะไรอะไร Hybrid Angel อ่ะอืมมันบางโตจำชื่อไม่ได้นะครับ ไอไออะไรนะอีฟินอฟเอออีฟินอฟ Hybrid Angel นะครับนี่บางโตแกะแกะมาเนี่ย ใครจะเอาเนี่ย สิบหัวเนี่ยสิบสิบสิบต้นอ่ะ สิบมันมีเท่าไหร่อ่ะ อีซินอฟ Hybrid Angel หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบยี่สิบหัวเนี่ยเอาไปเลี้ยงต่อนะยี่สิบหัวขอพันหนึ่ง เนี่ยใส่ห่อห่อไปเลยเนี่ยขอพันหนึ่งนะครับขวดเล็กขวดใหญ่ปนไปเลยเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับอีคีนอฟ Hybrid Angel ที่มันเป็นดอกสีชมพูที่มันหอมๆอ่ะเนี่ยใครจะเอา นะครับยี่สิบต้น ยี่สิบนะยี่สิบยี่สิบหัวเนี่ยยี่สิบหัวเนี่ยขอพันเดียว ยี่สิบหัวเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยเนี่ยมันมีอันเล็กมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวบางโตก็เติมให้เนี่ยหมดยี่สิบหัวเนี่ยตีว่ายี่สิบหัวเลยขอพันเดียว นะครับก็เดี๋ยวบางโตส่งให้นะครับบางโตส่งให้นะครับ นี่แล้วก็เอาเดี๋ยวหาอันนี้ก่อนนี่ เอาคัดขวดใหญ่ๆไปเลยเนี่ยนี่ อันนี้อีกนะครับเนี่ย สิบสามแปดสิบเอ็ดนี่ก็พันเดียว นะครับสิบสามแปดสิบเอ็ดนี่ก็พันเดียวนี่อันนี้อันนี้บางโตเก็บอันนี้บางโตเก็บละนะครับเพราะว่านี่ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยนี่สิบสองกับสิบสองจุดหนึ่งนะ นี่ มีสองต้นนี่ นี่เก็บไว้อันนี้จะไปทำเองนะครับนี่ มีอันนี้แหละนะครับนี่หนึ่งชุดพันหนึ่งส่งฟรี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 นะครับนี่ สวยๆเลย นะครับใครรับทั้งหมด ใครรับทั้งหมดนะครับรับทั้งหมดนะ รับทั้งหมดบางโตให้พวกนี้ไปด้วยนี่บางโตขอเก็บ สิบสองจุดหนึ่ง ไว้ต้นเดียว บางโตขอเก็บ สิบสองจุดหนึ่ง ไว้ต้นเดียวนะใครรับทั้งหมดนี่นะนี่บอกก่อนเลย นี่ ส่งมันได้ นี่นอกนั้นบางโตให้หมดเลย นะครับใครรับทั้งหมด หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน เนี่ย อันนี้บางโตให้ด้วยนะอันนี้ตอนแรกบางโตว่าจะเก็บไปทำเองนะครับบางโตให้ด้วยแต่ไอ้ สิบสองจุดหนึ่ง นี้บางโตไม่ให้นะอันนี้บางโตจะทำเองตอนแรกบางโตจะเก็บอยู่แล้วบางโตก็เอ๊ะลงขายก็ลงขายไปหมดอะแต่บันดันไม่มีใครเอาบางโตจะไม่ไม่แบบว่า มีต้นรักต้นหวงหรือว่าแบบโอ้ยอันไหนฟอร์มดีบางโตจะเก็บก่อนไม่นะบางโตจะลงขายหมดเลยแล้วไม่มีใครเอาบางโตถึงจะไปทำนะครับเพราะนั้นก็คือก็เหมือนใจใจกันน่ะสองไม่ไม่มีแบบว่าโอ้ยของดีของเด็ดของอะไรแล้วกูเก็บก่อนเลยกูไม่ให้ใครแล้วเดี๋ยวเอาไว้โชว์ไม่บางโตขายหมดเลยบางโตขายหมด อันไหนลูกค้าไม่รับบางโตก็จะเอามาทำต่อเพราะว่าต้นไม้ทุกต้นอ่ะสำหรับบางโตแล้วคือมันสวยทุกต้นมันทำให้สวยได้ทุกต้นแต่มันจะเป็นสวยตามลักษณะที่มันต้องจะเป็น บางโตจะไม่บังคับไม่อะไรมากก็สวยสวยตามความสวยของเขาอ่ะ นะครับก็เนี่ยชุดละพันส่งฟรีนะ เนี่ยชุดละพันส่งฟรีนะแคปหน้าจอเลยเอาชุดไหนแคปมานะครับเนี่ยชุดละพันส่งฟรี ชุดละพันส่งฟรีชุดละพันส่งฟรีชุดละพันส่งฟรีนะครับเนี่ยแคปมาเลยนะครับเนี่ยใครรับทั้งสี่ชุดเนี่ยบางโตแถมอีกกี่ต้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แถมอีกสี่ต้น สิบสองจุดหนึ่งบางโตไม่ให้เพราะว่าบางโตจะเก็บไว้ทำเองนะครับมันสวยมันสวยมากนะครับเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นหน้าวางรากธรรมชาติที่สวยมาก นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้แล้วก็เนี่ย เนี่ย Echinopsis Hybrid Angel นะครับยี่สิบต้นขอพันเดียวนะครับยี่สิบหัวเนี่ยยี่สิบโขดเนี่ยขอพันเดียว นะครับเดี๋ยวบางโตส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีด้วยเอาไปทำต่อเถอะเนี่ย บางโตเลี้ยงแล้วบางโตแบบเสียดายเนี่ยหั่นมันมาไซส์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 เนี่ยต้นล้มหมดเลย นะครับนู่นแล้วเอามาเลี้ยงแล้วเอาเขามาเลี้ยงแล้วมันก็เนาะก็ต้องดูแลกันไปอ่ะนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้แหละครับก็ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ